สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะแลงนี้เราก็มาสรุปหวยฮานอยให้พ่อพี่น้องฟังเนาะ ว่าเลขที่ออกสิตรงกับเลขที่หนุ่มโชคให้บ่ครับผมสำหรับฮานอยวันนี้เนาะหกหน่วยมัดรวมวันนี้ แตกอยู่เด้อแตกสามสาม แตก หนึ่งสองสามสามหน่วยเนาะเข้าสามแผลไปดูกันครับว่าแตกอะไรบ้างกาชาดไม่เข้าเนาะ แตกหน่วยเฉพาะกิจเจ็ดสามเนาะนี่เจ็ดสามเข้าตัวเจาะเลยตรงๆเนาะเจ็ดสาม นี่เจ็ดสามเข้า ต่อไปหน่วยสามัคคีไม่เข้าเนาะ ต่อไปหน่วยพิเศษแตกสองเจ็ดเด้อ สองเจ็ดก็อยู่ตรงนี้สองกับเจ็ดเนาะ นี่ก็เข้าสองเจ็ดต่อไปหน่วยปกติแตกเจ็ดหกตัวเจาะเด้อ ตัวจับคู่ตัวเจาะ เจาะเจ็ดหกก็เข้าหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ จังๆเลย โอเค วันนี้สรุปเข้าสามหน่วยเนาะ แตกอยู่เด้อ แตกสามหน่วยเข้าสามแผลเนาะ วิ่งรูดเข้าห้าแต้มเด้อสามแปดเก้าก็เข้าเข้ามาห้าแต้ม แตกสามหน่วยเข้าสามแผลวันนี้ วิ่งรูดเข้าห้าแต้มเนาะ โอเคครับผมสรุป ผลฮานอยวันนี้ก็คือแตกไปสามหน่วยเนาะ แตกสามหน่วยเข้าสามแผล เข้าแต่ล่างหมดเลยวันนี้ก็ถือว่าแตกอยู่เด้อ ยังไม่หลุดเนาะฮานอยของเราเมื่อวานแตกหกแผลเอ็ดหกหน่วยเนาะวันนี้แตกสามหน่วย โอเคครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะฮานอยเหมือนเดิม แตกทุกวันทุกวันฮานอยเนาะ แตกจริงอะไรจริงตรงปกไม่จกตานะครับหนุ่มโชคพารวย